ส่องรถมือสองสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เสนอ Isuzu D-Max สี่ประตู Hi-Lander ปี สองพันสิบ มาชมรีวิวได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มี Isuzu D-Max สี่ประตูข้าวหลามตัด ปี สองพันสิบ Super Titanium เข้ามาใหม่นะครับ สีเทานิยมครับหล่อๆ สีเต็มนะครับ ล้อ SUV นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ โคตรเงาโคตรฉ่ำภายในเลี่ยมๆเลยครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับ อ่า ทีเดียวติด ชึ่งติดชึ่ง หน้าจอเก้านิ้วนะครับ เบิกให้ใหม่นะครับดิฟฟี่เบิกใหม่นะครับวัดบูทนะครับผม กระจกขึ้นลงนะครับ แอร์เย็นเพียงพอนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วง แอร์เย็นๆ มาดูห้องเครื่องกันครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับ